อ่ะคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มป่าโทนี่ใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าจ้า
โอ้ป่าโทนี่วัวเยอะเหมือนกันนะแม่นะ
จ้า
เออแม่ตอนนี้แม่มีหน้าที่ทำอะไรอยู่ที่นี่ครับตอนนี้
ทำทุกอย่างค่ะ
เช่น
เอ่อตัดข้าวโพดให้วัวบ้าง
อืม
เออ
ให้อาหารวัว
ให้อาหารวัวเก็บขี้วัว
เก็บขี้วัว ขายวัวอาบน้ำให้วัว
ขายวัว ขายขี้วัว
โอ้ให้หมดเลย
<laughs> ได้
ทำหมดเลย
ทำหมดเลย
โอ้โห นี่วัวเขาก็เยอะเหมือนกันนะแม่นะ
จ้าจ้า
แล้วมีขายออกไหมไหมครับแม่
ขายออกไปเยอะแล้วค่ะ
ช่วงนี้ก็ขายไปเรื่อยๆ
จ้า
อ๋อ ช่วงใช่โซนนี้ไหมที่ป๋าโทนี่เขาไลฟ์สด
ใช่
ในใน เฟซบุ๊ก
ใช่ใช่
วัวโซนนี้นี่เองนะครับผม แม่วัวพวกนี้มันมันมันกินยากไหมครับพวกนี้
กินง่ายค่ะ
เลี้ยงยากไหม
ไม่เรื่องยาก
ฟาร์มป๋าเขาใช้คนกี่คน
บาง
ประมาณพนักงานกี่คน
ประมาณสิบคน
ทั้งทั้งหมดไร่เลยนะ
จ้า
ทุกโซนเลยตั้งแต่โซนวัวเล็กยันวัวใหญ่นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แผนกเลี้ยงวัว
อืมนี่แม่ต้องทำทั้งวันไหมครับเนี่ย
อย่างเดียว ทำทั้งวันค่ะห้าโมง
ทำห้าโมงเลยเหรอ
จ้า
ทำอะไรบ้างวันวัน
นี่แหละเก็บขี้วัวทำให้อาหารวัวให้
เฝ้าวัว
เฝ้าวัว
ดูวัว
แล้วก็
อืม ไปแม่พาไปดูวัวพวกนี้หน่อยอ่ะ
จ้าจ้า
เดินมาพวกนี้
เดินมา
วัวพวกนี้เป็นวัวแม่พันธุ์ทั้งหมดใช่ไหมครับเนี่ยที่ป๋าเก็บไว้
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ขายแล้วชุดนี้
ชุดนี้ไม่ขายเนี่ยตัวนี้แกว่าพูดเมื่อวานก่อนนะว่าจะขายเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าจะแกขายเท่าไหร่
อืมเหมือนจะท้องอยู่ป่ะ
ใช่ของไอ้ของพ่อพันธุ์นู่นนะผสมเทียม
ตัวไหน
ด้วยไฮไฟอ่ะ
ตัวนอนอยู่นู่นน่ะไอ้ไทยไฟ
ใช่ใช่ ไฮไฟ
ไฟไทยไทยไฟนู่นน่ะ
ใช่
โอ้ยันนอนเนียอยู่หน้าประตู
จ้า
อ๋ออันนี้ก็ท้องแล้วแม่ติดละ
ท้องแล้วติดแล้วค่ะ
รับประกันท้องเลยเหรอ
ใช่ใช่
วันนี้คุณแม่พาเรามาเนี่ยคุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออ่าป้าเขียวค่ะ
ป้าเขียว
จ้า
ป้าเขียวเจ้าของฟาร์มก็ผู้ดูแลฟาร์มใหญ่ที่สุดในนี่
จ้า
คือไม่มีใครหือเราเลยละ เรา
ใช่
เราจริงหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
วันนี้นะครับก็ได้โอกาสพาคนรักวัวนะครับ มาดูวัวมาดูเรื่องเปิดราคานะครับ วันนี้เราก็จะมาดูราคาวัวด้วยนะครับเมื่อแต่ได้ข่าวว่าตอนนี้มันขนย้ายยังไม่ได้นะครับมันจะทำไง
ใช่ขนย้ายไม่ได้กุ้งวัวเขาเป็นโรคของเราไม่เป็นเลย
อ๋อของเรายังไม่เป็นก็ดีดีดีแล้วนะฮะดูทุกตัวนะ ยังไม่เห็นวัวเป็นโรคของที่นี่จริงๆนะครับ ตรงนี้มีนะฮะ อุ้ยทำไมตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยท้องแล้วมั้งหมีบีบเนี่ย
ท้องท้อง
ฮะ
แบงกัดท้องแล้วท้องใหญ่ แบงกัด
นี่ โอ้เบลเลอร์เลย ท้องวัวพ่อพันธุ์เราปะ
ใช่ค่ะ
วัวที่นี่เองปีจะคลอดแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
อันนี้ตัวพวกนี้เพิ่งคลอดออกมา
ใช่
โอ้โหมรดกตกทอดนี่หา หาที่เปรียบได้ไหมเนาะดีแล้วที่ไม่มีโรคไม่มีภัยนะแม่นะ
จ้ะ ไม่เป็นโรคเลย
แล้วมันก็กินทั้งวันอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> กินทั้งวัน
ทำไมมันกินทั้งวันอ่ะ
กินทั้งวันกินจน อิ่มจนเย็นแล้วเนี่ย
โอ้ มันมันกินอาหารเกลือไหมครับอย่างงี้
ก็ วันละรถ ปั่นออกมาแล้วนะใส่เข่ง
คือไปซื้ออาหารมาจากไหน
ซื้อเหมาซื้อที่ในสวนเขา
อ๋อเราเหมาซื้อในสวนเขา
จ้า
รถคันหนึ่งนี่เท่าไหร่แม่ประมาณ
ตันกว่านะ
เป็นเงินเป็นเงิน
มันเป็นไร่ซื้อเป็นไร่อะ
ซื้อเป็นไร่ตันกว่านี้เหมาไปเท่าไหร่
จ้ะ ก็รวมกันหมดแล้วตันเออ
เป็นเป็นเป็นเงินเท่าไหร่
เออรถละพัน
รถละพัน
ใช่
กินได้ถึงวันไหม
หนึ่งวัน
วันหนึ่งพอดี
วันหนึ่งพอดี
โอ้ยทั้งควายป่ะ รถ
ควายต่างหาก
โอ้พ่อตั้งหากเหรอ
ค่ะ
วันละพันวัวกี่ตัววะเนี่ย วัวถึงห้าสิบไหมทั้งหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันประมาณสามสิบมั้งสามสิบ
ไม่ทั้งรวมตรงนู้นด้วย
รวมทั้งหมดนี่ก็โอประมาณเจ็ดสิบนะมั้ง
โอ้รวมหมดด้วยมาเจ็ดสิบคือวันละคันรถนี่พอดีเลย
ตัดเอ่อตัดวันละสองคันรถ
วันละแต่วันละสองคันรถ
รวมหมดเลย
อ๋อก็ประมาณวันละสองพัน
วันละสองพัน
วัวเจ็ดสิบกว่าตัว วันละสองพัน
ควายอีกควายอีกสิบ สิบแปดตัว
ควายนี่ต่างหาก
ไปรวมกันสิบแปดตัว
สองคันรถเนี่ยอาหาร
ใช่สองคันรถอิ่มพอดีเลย
คือได้ได้ได้ควายด้วยได้วัวด้วย
ได้ควายด้วย
ได้วัวด้วย
ได้วัวด้วย
โอ้คันละพันสองคันก็สองพันควายอีกแม่ควายถึงห้าสิบตัวไหม
ควาย ยี่ยี่สิบแปด
ควายยี่สิบแปดตัวแต่ควายมันจะกินเยอะกว่านะ
จ้ะ ควายกินเยอะกว่ารถรถเต็มเต็มเลย
ควายเนี่ย
จ้ะ
เขาก็เลี้ยงดีเนาะไม่มีตัว
ที่ ปั่นใส่เข่งใส่รถมา
อ๋อคือเขารู้แถวนี้ว่าเราต้องไปเหมาเนี่ยเขาปลูกให้เราเลยเหรอ
เขาปลูกไว้ขายให้เราเลย
เฉพาะเลย
จ้ะ
อืมเขาก็มีรายได้ด้วย
เราก็
เอ๊ะคันรถหนึ่งมันถึงไร่ไหม
ไม่ถึงเออประมาณสิบแถวตัดไปสิบแถวแล้วรถหนึ่ง
สิบแถวคันหนึ่ง
จ้ะ
โอ้แล้วเราก็มาบดเองเหรอ
มาปั่นเองค่ะ
อ๋อปั่นเอง ปั่นมันมันมันก็จะออกมามันก็เป็นลักษณะนี้
อืม
อืมเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันคันรถหนึ่งคันหนึ่งควายยี่สิบแปดตัววัวเจ็ดสิบตัวกินวันละสองพันเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ เฉลี่ยวันเท่าไหร่แม่
ก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> เราก็ไม่เคยไม่เคยรู้ตรงนี้นะ
<laughs> เออเฉลี่ยไม่ได้เคยได้เราก็ไม่ได้คิดไม่ได้เด็ดออกมา
เรา เออคือทำงานตามคำสั่ง
เออ ใช่ทำงานคำสั่งเจ้านายสั่งยังไงทำอย่างนั้นอ่ะวันนี้ตัดกี่รถวันนี้ตัดสี่รถก็ตัดสี่รถ
จะไหนเออจะ อ๋อ
อ่าแล้วก็มาปั่นมาหมักใส่ถุงไว้
อ๋อ
ไว้ให้มากิน
ก็ไม่ใช่ confirm ว่าแค่สองรถไม่ใช่
ใช่
แล้วแต่เจ้านายสั่ง
ใช่
อื คุณแม่ไม่ร้อนเหรอไม่อยากนั่งยืนในร่มใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะให้คุณแม่พาเดินชมวัวแล้วก็คร่าวๆอ่ะดูไปดูคอกนิดนึง
ไม่
เมื่อกี้ที่ผมมาดูเนี่ยผมเห็นลักษณะคอกมันจะเป็น ช่องเดียว ช่องรวม แล้วก็ช่องเดียวช่องเดียวมันเป็นยังไงครับตอนนี้ เขาเขาทำยังไง คือ
เขาทำเขาทำเป็นช่อง
โซนนี้คืออะไร โซนนี้คือช่องวัวใหญ่เหรอ
นี่ช่องหัวใหญ่แม่มานแม่ลูกอ่อนก็ช่องตั้งหากอ่าแม่ลูกตั้งหาก
อ๋อ คือเขาแยก
แล้วทีนี้แยกแยกไว้
เขาแยกออกเลยไม่ให้รวมกัน
จ้า ใช่
อ๋อ
<laughs> คอกมันพังกันเลยมารวมกันเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ อะไรนะ
<laughs> คอกมันพังเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อเพราะมันพัง อ๋อปกติมันไม่พัง
อืม จ้า
ปกติมันไม่ได้รวมกันเหรอ
ไม่เป็นช่องเป็นช่องนั้นมันพัง
ไม่ช่องมัน มันพังนานยังหรือพังเพิ่งเรามาเนี่ย
เพิ่งพังเพิ่งพัง เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ทำเพิ่มเติมยังไม่
อ๋อ
ยังไม่ได้แปลง
อ๋อแล้วตัวนู้น
เนี่ยมันพัง
ตัวนู้นเป็นวัวเล็กเหรอครับ ตัวนู้น
หัวผู้ตั้งหากเป็นงอเล็ก
อ๋อวัวผู้ต่างหากไหนไปดูวัวผู้ได้ไหม
จ้า
คือวัวผู้ที่ยังไม่ได้พร้อมขุนหรือไง
พร้อมขุนแล้วเขาเอ่อขายไป ยี่อะไรวะ ขายไปสิบเจ็ดสิบเจ็ดตัว สิบสามตัวขายไปสิบสามตัวแล้ว
อ๋อ คือคือเขาขายวัวชุด
ใช่
วัวพวกนี้เป็นวัว
เป็นชุดเนี่ย
บราห์มัน
บะมั่นเนี่ย
บราห์มันไทยเรานี่แหละ
ใช่
สามารถใหญ่กว่านี้ได้อีก
ได้
แม่อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ตัวให้เราขายรู้ไหม
ตัวละยี่สิบหกห้าร้อยไง
สองหกห้าร้อย
จ้า
อืม เอ้ยมันมีโอกาสใหญ่ไปเยอะนะ
โอ้ไก่ใหญ่
มันมีโอกาสใหญ่ได้อีกนะ
ใหญ่เยอะเนี่ย
อ๋อ
เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์ได้
อ๋อเหรอ
จ้า
แล้ววัวที่นี่เป็นวัวที่ไหนฟาร์มเราปะ
วัวในฟาร์มเรานี่แหละ
เนี่ยวัวในฟาร์มเรา
จ้า
ลูกวัวในฟาร์มเรา
ลูกวัวในฟาร์ม
ก็คือพ่อไอ้เจ้าตัวนั้นตัวเดียวเลย
แมนมั้ง แมนรับมั้ง อันนี้ก็
แม่นไหม แม่นไหม
มันมีฮอประคันมันมีอยู่มันเพิ่งออกมา
อ๋อ
มันเพิ่งออกมาปีนี้
อ๋อนี่ชุดนี้เพิ่งออกมาปีนี้เป็นวัวในฟาร์มนี่แหละ
ในชุด ชุดนั้นนะเป็นงอในฟาร์มมาชุดนั้นนะ
สองหกห้าร้อย มีกว่าใหญ่ได้เป็นพ่อพันธุ์ได้ถือว่าโอเคนะตัวนะ
จ้ะ
ถือว่าได้อยู่นะขุนก็ได้เนี่ยเนาะ
ขุนก็ได้เขาซื้อไปขุนนะสิบสามตัว
อ๋อ วัวเข้าขุน
นี่เหลืออยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือเจ็ดตัว
มันมันขุนได้แล้วเหรอหรือว่าไปเตรียมไว้เตรียมไว้ขุน
ขุนได้แล้วเนี่ยมาออกนมอะไรกันเขาซื้อก็ขายแล้วพร้อมขายเลยนะ ถ้าคนมาซื้อพร้อมขายไปหมดเลยนะ
อืม นี่สองหมื่นหกห้าร้อยต่อรองได้ไหมนี่
ต่อรองถ้าเอาหมดก็ต่อรองได้
สองหมื่นหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว หกเจ็ดตัว
พร้อมขุนเลยถ้าแยกออกไปโอ้ยอ้วนพึบเพเดียวเนาะ อันนี้รวมเยอะ
เพราะว่าเรามีเรามีอาหารให้มันแล้วเนาะ
อืมมีอาหารให้กิน
เรามีอาหารให้แบบไม่ไม่ขาดคือแยกแม่เข้ามา จากตรงนู้นมานี่
จ้ะ
วัวในคอกเรานี่แหละ
นอนแล้วก็แล้วแหละ
ตีหูทำไมอ่ะมันเป็นเลือดร้อยเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ แกให้หมอมานี่ผูกไว้ เพราะเป็นงัวในฟาร์มลุงโทนี่อย่างเงี้ย
อ๋อคือพวกที่อยู่ตัว
เอาเอาซื้อมาจากไหนซื้อมาจากฟาร์มลุง
ผมถามนิดนึงทำไม ฟาร์มวัวป่าโทนี่ไม่มีไม่มีฟางครับหรือว่าให้แต่อ่ะข้าวโพดอย่างเดียวปะ
มี มีตอนฝนตกก็ให้กินฟางก็มี
อ๋อฟางเราก็มี
จ้า
ก็ปกตินี่แหละ
ปกติ
ก็มีปกตินี่แหละ
ฟาง จ้า
อ๋อหมายความว่า
เก็บไปนู่นนะฟาง
อ๋อ หมายความว่าถ้าอาหารพวกฟางเนี่ยมันไม่พอ เราก็ เราเอ้ยพวกข้าวโพดปลูกไม่ทัน
แล้วก็พูดเออไม่ทันก็เอาฟางลง
เราก็เอาหัวเอาฟางแทนอ๋อ
เอาฟางแทนแล้วก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าใช่
เกี่ยวหญ้าด้วย ที่ไหนอ่ะ
เกี่ยวหญ้าโอ้ข้างนอกนั่นแหละ
ใครไปเกี่ยว
ก็ซุมทำงานนี่เนี่ยไปเกี่ยว
อ๋อศูนย์ทำงาน
จ้ะ
อ๋อนี่คือผลงานของป๋าฟาร์มโทนี่นะครับทุกคน เอ่อช่วงนี้ป๋าเขาก็ยังเปิดมั่งไม่เปิดมั่งนะครับถ้าใครอยากจะสนใจอยากมาดูหรือว่าโทรมาสอบถามป๋าก่อนนะครับ นะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ โอเควันนี้ผมต้อง คุณแม่ชื่ออะไรนะ
ซื้อปลาเขียว
แม่ป้าเขียวแม่เขียว
ปลาเขียว
ต้อง ป้าเขียวผู้ดูแลฟาร์มผู้ที่ตัวนิดเดียวแต่
จ้า
อำนาจใหญ่ที่สุดในฟาร์ม
จ้า
<laughs> นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอี
สวัสดีค่ะ
พี ต่อไปเราจะพาแม่เขียวเราจะพาเราไปไหนไปดูควาย
ไปดูควายนู่น
ไปไปดูควายกันดีกว่า Let's go.
จ้า